มาอยู่ในช่วงทดลองนะ map อีเวท map อีเวท map อีเวทนะ โอเค ถ้าไอ้สปอนบ๊อบตัวนั้น ถ้าไอ้สปอนบ๊อบตัวนั้นมันมาหาเราเมื่อไหร่เราจะเปิดใช้งานโคราทันทีเลยนะ
โคโตระช่วยได้เลย
ไม่รู้อะเฮ้ย
ไปก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปก็ไป
เฮ้ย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 
ก็ไปก่อน
ไปก่อนแล้วเผื่อมันมา
เรื่องไม่ฟังเลย
น่าเบื่อ
กลับเมื่ออ่ะ มันแจไปด้วย
ไอ้ มินิโกดฮะมินิโกด ซ่อน
เฮ้ยกินไม่เกี่ยวนะเว้ยมึงไม่ได้ให้กูเนี่ยกูไม่กินไม่สนใจแล้วนะ
อะไรมันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนพออย่าเพิ่งไปซื้อ
มันชื่อ
เวลาไม่มีก็เอาตังค์จากแม่ไป มันมีแล้วก็ไม่ให้ด้วยไม่ต้องเลย
ฉันว่านั่นไม่ปลอดภัย
กูนี่เหมือนเลือกจ้างจริง ไปขึ้นฝั่งแล้วผม
เฮ้ย
ให้มาตามเขาเปล่า
ไปดิ
ไปไหนอ่ะ
เออจังหวะไม่ได้อะ ดึง ดึง อะไร ฮะ อะไร ขนาดแค่นี้ยังมีนะ ที่เรา ไปยังเกลียดก็ยังมีมันก็มี แล้วก็ โอเคไปที่เมนู
มันไม่มีอะไรมากก็อาจจะไป
Tell me
ไม่
you say how
ทำได้ แล้ววันนี้วัดผิดวันนี้วัด ญาติพี่น้องเขาฝั่งนู้นอาจจะเยอะก็ได้ เราก็ไม่รู้เขา
เหมือนง่วงนอนอะ
เออ ญาติเขาเยอะอยู่
โอเค วันนี้เรามีคำถามด้วยนะ
อืม
ปลาไหลง่วงนอน อ่ะปลาไหลง่วงนอน
อืม
เฉลยท้ายคลิป อย่าเพิ่งไปดูท้ายคลิปนะ มาดู
อืม
ตอนนี้ก่อน ตัดเลยแล้วกัน เอ้าไม่ต้องตัดแล้วไง ตายแต่ ที่ใดก็ได้ เพื่อเกิดใหม่ แล้วทำไมมันต้องมีไอ้พวกเน็กบอทวะเนี่ย
ข่าวอะไรไม่มีความเชื่อ
แล้วทำไมต้องเกิดใหม่วะ โอ้ มันเป็นแบบทัวร์แมปเหรอ ไม่น่าเชื่อ ทัวร์แบบ อะไรก็ไม่รู้ ดิว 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 อ่า แต่บาร์บี้ก็แบบนี้แหละ โอเคตัดไปตอนจบตาเลยละกันไม่มีนึกบทตัวไหนสามารถที่จะได้เลย
Wake up. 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 Wake up.
อะไรนะคะ Wake up โอเคเราเจอเนื้อจับ Wake up วิ่งสิครับรออะไร อ๋อ อ๋อ เต้นเพื่อเต้นเพื่อ Wake up wake up wake up เว้ย wake up มีตัว ตายกันเพียบ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอะไรนะ K W K W K W K K W ใครรู้ภาษามั่วมั่วนี้ มาบอกด้วยนะ เออ ไม่ได้จะกดตอบกลับเว้ยจะ กดไอ้นี่เว้ย โอเคได้เวลาแข่งมันแล้วว่าเรามีเงินเยอะกว่า ก็แค่นี้แหละแล้วก็เต้นต่อ ว่าอะไรมาข้างหลังอ่ะว่าอะไรมาข้างหลัง
เที่ยว
ไม่ใช่ไม้เรียวแต่เป็นเน็กบัต
อะไรนะ
เน็กบัต จ้าว่าแล้วตัวอะไรมาข้างหลัง
ไม่เดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้าใช่อัมปันร้องโอ๊ยดิ้นมากับไม้เรียวแล้ว เอากำลังจะเต้นเลย อะไรอะมองอะไรฮะอะไรอะเฮ้ย เดี๋ยววิ่งเลยครับรออะไรนะครับผม วิ่งเลยวิ่งเลยนั่นมันจุดเกิดลาเกิด ลาเกินไปอยู่ตรงจุดเกิด ปีศาจไม่รอดเนี่ย แกไม่มีสิทธิ์รอด ผู้บุกรุกทางทหาร ฮะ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  ฮะอะไรนะ ผู้บุกรุกทางทหาร
สะดวกส่งรูปถ่ายกับเลข บัญชีเข้าด้วย
ว่างมาทีนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะเสียงอะไร เป็นเธอ เออไอ <laughs> am ขยะ เอ้ยโยเอ้ยโยน่าเกลียดมากตายน่าเกลียดมาก ไอเบคอน หรือว่าอะไรวะ เฮ้ยโยเฮ้ยโยตัวละครอย่างกากเลย เอ้ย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 ไปไหนอะไปไหน มองหน้าหาเรื่องมองหน้า เฮ้ยเฮ้ย หาเรื่องไอ้เน็กบอทเหรอ โอเคน่าจะหาเรื่องแหละ โอ้ย เมื่อหล่นแล้วต้องทำยังไงต่อนะ วิ่งสิครับรออะไรวิ่งวิ่ง วิ่ง ถ้าหล่นก็ต้องวิ่ง วิ่ง อย่าหยุดอย่าหยุดเลย เฮ้ย เยปปี้ อะไร ถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อนาน อารมณ์เนี่ยป้าข้างบ้านเต้นบีทบ็อกซ์อยู่ ไอเบคอน
มีแต่
ไอเบคอนเมื่อกี้เห็นคนตายตรงนี้ไหม
นั่ง
ไอเบคอนเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมเอ้าแล้วลงมาทำไมวะ
ไม่ได้ใจไม่ได้ใจ
มันหลายใจอยู่อะตอนเลือกรองเท้า
ฮะ เอ๊ แล้วนิกบอทหายไปไหนวะคงที่ฆ่านิกบอทอ่ะ
ของพ่อนะกูนะ
เฮ้ย นิกบอทหายไปกันหมดเลยว่ะ ฆ่านิกบอทไปเหรอ
ถ้าใบพูดนั้นยังจะดีกว่าพูดไปทำไม อย่างนี้
อันนี้ไง เฮ้ย เดี๋ยวโทรเอง นี่ไงเสร็จแล้ว โอเค โอเคเสร็จเลย
หน้าตา
นิกบอทไม่เห็นมีเลยว่ะ มีแต่ ไอ้อะผู้เล่นผู้เชี่ยวชาญ ผมเคยผ่านด่านผู้เชี่ยวชาญหนึ่งครั้ง ครั้งโลกครั้งไอ้ เดินแล้ว ลุงไดดัง ลุง ดัง เด่น ดัง ดู ดัง เรียน ดัง ไอ้ตัวอะไรอ่ะ ว่าแล้ว ว่าแล้วโบโบ ทำไมมันเชื่อโบโบ
I don't know what I am, but I taste really good.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ตังขึ้นมาทำไมตอนนี้ อย่าดีเห่าด้วยเห่าด้วยตันขึ้นมานึกว่าตัวอะไร เอ้ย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 มองหน้าหาเรื่อง ถ้ามีเอฟเฟกต์แบบนั้นตำนานบอกว่าให้รีบวิ่ง ตำนานบอกว่าให้รีบวิ่ง
Killer fish from San Diego. Killer fish from San Diego.
อะไรนะ มัน บอกว่าปลาอาริ
I don't know what I am.
กาเจอะไรเจชอบ
I'm a killer. Kill. Thank.
อะไรอ่ะ
Kill. Thank. Hello.
ชิดู ชิดู
Killer.
ปลาพูดได้ปลาพูดได้โว้
I don't know what I am, but I taste really good.
ชิด
I'm a killer fish.
ู ปลาพูดได้ ชิดูชิดูปลาพูดได้ เอาไม่ไปต่อ
I don't. Hello. I don't know what I am, but I taste really good.
ชิดูชิดู ปลาพูดได้ชิดูชิดูปลาพูดได้ชิดูชิดูปลาพูดได้ชิดูชิดูปลาพูดได้ชิดูไปซิวไปอยู่ไปพูดได้เฮ้ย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 
I'm a killer fish. Fish from San Diego. Thank you. I don't know what I am, but I taste really good. I'm a killer fish.
คนเยี่ยมเลยเมื่อกี้
I'll be your killer. Know what I am, but I taste really good.
มันพูดเชดโดเชดโดอะไรไปจะไปแกล้งไปอะไรก็ไม่รู้ ข้างหลังอะ สเต็ก happy น่าสเต็กไม่เห็น happy เลย สเต็กมีแต่ โดน
Killer fish from San Diego. Fish from San Diego.
โอ้ เมื่อกี้ตัดไม่ทันด้วย เมื่อกี้แบบตัดไม่ทันตอนปามา เฮ้ยเกิดที่เดียวกันเลยว่ะ
น่ารัก
โอเค นี่ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้าย โอ้ โอ้ เล่น
Thank you.
หา และ ซ่อนเหรอ ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน หาเล่นหาและซ่อนกัน
Hello. I'll be your killer fish for the evening.
ลืมไปมันเป็นคนหาแฮะ
Thank you.
โอเคนี่
แบบสัก40 คนนะ
โอเค โอเค แล้วนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายมาตอบคำถามกัน คำถามเมื่อกี้ คำถามตอนเกือบต้นคลิปเลยใช่ไหมตอน8 นาทีอะ แล้วมันมีคำตอบก็คือตาง่วงตาไอ้ไม่ใช่ตาหาวเออตาหาว ตาอะไรนี่ ตาหาว ก็มันหาวง่วงนอนแล้วอะ โอ้ เออ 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 เสียงอะไร ไอเสียงในบ๊อบบี้ตรงนั้นนะ เอาโดโบ้ มันหาเจอแล้วเหรอ เอฟเฟกต์อย่างนี้ต้องรีบเข้าหาเด็กบอทครับผม มันจะมีของดีกว่าครับ ถ้า เจอเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วเด็กไหน บายบาย